นี่ตำเสร็จๆ ใหม่ๆ ละ ว้าว Looks yummy. สวัสดีจ้าพี่น้อง พบกับโออีกแล้วกับปะไปเลาะ มา มื้อนี้มากินตำซั่วไหลบัวกันพี่น้อง มา แซ่บๆ เลย นี่ตำเสร็จๆ ใหม่ๆ ละ ว้าว Looks yummy. ว้าว เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ตำซั่วไหลบัว นี่ สิได้ไหลบัวมาแบบกรอบๆ เลย ครับ ผักแกล้มก็บ่มีหยังหลายเนาะ ผักสะเม็ก ผักติ้ว บักถั่ว บักแตง บักเขือ ก็สิมีไข่ลูกนำพี่น้อง ไข่ห่างๆ หน่อไม้ มา มาซุมกัน ป๊าด ข้าวปุ้นเส้นเหนียวนุ่ม มาจวนกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บ อร่อยมาก เพีย ตำถาดใหญ่เลย สีสันจัดจ้าน เพีย เส้นข้าวปุ้นเหนียวครับพี่น้อง เหนียวยาวอัดลาด ไหลบัวหากินยาก ข้าวปุ้นยาวคัก ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วพี่น้อง ฟ้าวกิน เดี๋ยวฝนจะไล่ฮะ ฝนตกห้ามมาอยู่ยากเลยเนี่ย แซ่บคัก ไข่ลูก ไข่ห่างๆ พี่น้อง แกมกับข้าวปุ้น ไข่ด้านมัน ไข่ด้านมันค่อยกิน กินยาก มาจวดนำกันนะพี่น้อง มื้อนี้ก็วันแม่แล้วเนาะ มื้อนี้เฮาก็ไปไหว้แม่ ครับ มีหน่อไม้นำ หน่อไม้ต้ม แซ่บหลาย สีกใส่ ข้าวปุ้นแซ่บแซ่บพี่น้อง นัวคัก มาซุมกันเด้อ หยับ กินคนเดียวเหงา เอาบ่วงเอาไปซดน้ำ น้ำมันนัวคัก แซ่บหลาย มันได้ซดน้ำมันนะ เชื่อบ่ ผักติ้วผักสะเม็กเฮา มื้อนี้บ่หาผัก หาผักบ่ทัน เก็บเอานำบ้านเอา ใบบักเกี้ยงก็กินได้เด้อพี่น้อง ป๊าด เส้นข้าวปุ้นน่ะ เหนียวคัก เข้ากันดี เปรี้ยวๆ แซ่บพี่น้อง เด็กเส้น วันนี้เป็นเด็กเส้น เส้นข้าวปุ้นเนาะ ก็จะบอกว่ามันแซ่บอีหลี ไข่โต ไข่โต แซ่บ บ่อยากปากกับไผเด้อพี่น้อง แซ่บ ขออนุญาตแซ่บ มาซุมกันเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดผ่านไปผ่านมากะมาจอยกันได้ ข้าวปุ้นแซ่บหลาย เส้นน้อยๆ เหนียวๆ นุ่มๆ ต้มใส่เกลือ ใส่รสดี ก็จั่งนัว หาแนววางบ่ได้ แซ่บหลาย ผู้ใดเลิกงานกะ คันเห็นกะมาซุมกันเด้อพี่น้องเด้อ คันอยากกินกะไปตำมาซุมกัน <coughs> มื้อนี้กะวันหยุดเนาะ วันแม่ วันแม่แห่งชาติ อยู่กับแม่ เฮ็ดกิจกรรมร่วมกัน พาแม่ไปเที่ยวเนาะ แต่ม่วนดี แต่ว่าเฮาก็ฮักแม่เฮาซุมื้อล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าพูดถึงก็ว่าเป็นวาระแห่งชาติ คันแม่จ่มกับแม่ด่านี่ โอ้ แสดงว่าแม่ฮักเด้อเนี่ย <laughs> จ่มซุมื้อก็สิฮักซุมื้อเนาะ เว้าหยอกเด้อพี่น้อง เว้าหยอก แซ่บมาก พากันได้หยังกินแลงพี่น้อง อย่าลืมตำบักหุ่ง ตำข้าวปุ้น ตำบักแตง ตำบักถั่ว บ้านๆ เฮา กินกับหยังก็แซ่บ จิตใจไหลบัว โดนๆ กินนะแซ่บ มันหายาก เสียงรถเสียงลากับคนกำลังเลิกงานนะพี่น้องเนาะ นั่งกินอยู่กลางถนนเลย เอ้ย ติดถนนเลย ข้างหลังจะเป็น เอิ้นว่าหยังวะ ถนนนะ นี่ก็จะเป็นรั้วเข็มเนี่ย แซ่บหลายพี่น้อง ฝนก็จะสิตกมื้อใดบุ ครึ้มมาละ จักหน่อยล่ะเพิ่นว่า พายุเข้าว่าซั่น มันแซ่บอย่างนี้ โอ้ แซ่บหลาย แซ่บหลาย เบิดแล้วพี่น้อง แซ่บหลาย อิ่มละ เอามื้อนี้พี่น้องกะพอส่ำนี้เนาะ กับเมนูตำซั่วไหลบัว แล้วก็มีไข่ลูก ไข่ห่างๆ นี่ล่ะ บ้านๆ เฮา มื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อที่เข้ามารับชมปะไปเลาะเนาะ เป็นกำลังใจให้โอมเฮ็ดคลิปต่อไป เฮ็ดคลิปม่วนๆ เนาะ มื้อหน้าพ้อกันใหม่ มื้อนี้ก็พอแล้วพี่น้อง ขอฝากกดไลค์กดแชร์เลยเด้อ ลมมาแล้ว สงสัยว่าฝนจะตกละ ไปแล้วพี่น้อง สวัสดีจ้า